ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับวันเกิดเหตุนะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยเอารถยนต์บรรทุกเนี่ยนะครับไปบรรทุกข้าวสารบังเอิญว่าบรรทุกของเนี่ยนะครับมาเกินเนี่ยน้ำหนักที่สะพานเนี่ยจะสามารถรับได้นะครับสะพานนั้นน่ะเป็นสะพานไม้นะครับเขาก็ติดป้ายเอาไว้นะครับว่าการที่รถบรรทุกหรือรถต่างๆเนี่ยซึ่งจะใช้ข้ามสะพานเนี่ยนะครับต้องบรรทุกเนี่ยห้ามเกิน10 ตันเป็นเหตุให้สะพานเนี่ยนะครับชำรุดพอสะพานชำรุดเนี่ยนะครับหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้มายื่นฟ้องนะครับแล้วก็ในคดีเนี่ยนะครับรถยนต์บรรทุกคันนี้นะครับเขาเนี่ยทำประกันภัยไว้นะครับนอกจากจะฟ้องเจ้าของรถยนต์บรรทุกแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้มายื่นฟ้องนะครับบริษัทผู้รับประกันภัยด้วยทางบริษัทประกันภัยนะครับก็ต่อสู้เลยนะครับมาต่อสู้ในลักษณะที่ว่า ทางบริษัทประกันภัยนะครับไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์นะครับเนื่องจากว่าจำเลยนะครับเกิดเหตุแล้วเนี่ยไม่แจ้งบริษัทประกันภัยเนี่ยอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็มาต่อสู้อีกด้วยว่าจำเลยเนี่ยไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเข้ามาปรับใช้ในคดีนี้เลยนะครับศาลท่านเนี่ยนะครับหยิบยกมาตรา 420 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยขึ้นมาปรับใช้นะครับมาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีมาตรา 420 แล้วนะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 421 มาตรา 421 วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าการใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่นนั้นท่านว่าเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายคดีเนี่ยครับมีมาตรา 425 เข้ามาด้วยนะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านยังหยิบยกมาตรา 437 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 437 มี 2 วรรคนะครับบุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองวรรคท้ายนะครับความข้อนี้ให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพนะครับหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นด้วยคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา 861 นะครับเกี่ยวกับหมวดประกันภัยเนี่ยขึ้นมาปรับด้วยนะครับมาตรา 861 อันว่าสัญญาประกันภัยนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งตกลงจะใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือใช้เงินจำนวนหนึ่งให้ในกรณีวินาศภัยหากมีขึ้นนะครับหรือในเหตุอย่างอื่นในอนาคตดังที่ระบุไว้ในสัญญาและในการนี้บุคคลอีกคนหนึ่งตกลงจะส่งเงินซึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันภัยนะครับมาตรา 881 นะครับถ้าความวินาศภัยเกิดขึ้นเพราะภัยมีขึ้นดังผู้รับประกันภัยเนี่ยตกลงประกันภัยไว้ไซเมื่อผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์เนี่ยนะครับทราบความวินาศภัยนั้นแล้วต้องบอกกล่าวแก่ผู้รับประกันภัยเนี่ยโดยไม่ชักช้าวรรคสองนะครับถ้ามิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติที่กล่าวมาในวรรคก่อนผู้รับประกันภัยเนี่ยอาจเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่การนั้นได้เว้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับจะพิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้นะครับศาลนะครับท่านยังหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 172 นะครับวรรคแรกเลยนะครับภายใต้บังคับบทบัญญัติมาตรา 57 ให้โจทก์เสนอข้อหาของตนโดยทำเป็นคำฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้นไฮไลท์เลยนะครับอยู่ในวรรค2นะครับวรรค2นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับคำฟ้องต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้นวรรคท้ายนะครับให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไปตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 นะครับคดีนี้ครับมาตรา 477 เมื่อได้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยแล้วให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน 15 วันวรรค 2นะครับให้จำเลยเนี่ยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วนนะครับรวมทั้งเหตุแห่งการนั้นด้วยวรรค 3นะครับจำเลยเนี่ยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้วนะครับให้ศาลสั่งให้จำเลยเนี่ยฟ้องเป็นคดีต่างหากวรรค 4นะครับให้ศาลตรวจดูคำให้การนั้นแล้วสั่งให้รับไว้หรือให้คืนไปหรือสั่งไม่รับตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 นะครับวรรคท้ายนะครับบทบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่บุคคลภายนอกที่ถูกเรียกเข้ามาเป็นผู้ร้องสอดตามมาตรา 57 อนุ 3 ด้วยโดยอนุโลมนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกมาตรา 183 ของปวิแพ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องการชี้สองสถานเข้ามาด้วยนะครับคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับการใช้รถยนต์เนี่ยนะครับโดยผู้ขับขี่จงใจหรือประมาทเนี่ยไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเช่นนี้นะครับยังเรียกไม่ได้ว่าใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยนะครับจำเลยร่วมนะครับซึ่งเป็นผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงไม่พ้นความรับผิดคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2527 นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับโจทก์เนี่ยบรรยายฟ้องว่าจำเลยนะครับเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุซึ่งมีลูกจ้างนะครับเป็นผู้ขับขี่และกล่าวหาว่ารถยนต์คันดังกล่าวนะครับบรรทุกข้าวเนี่ยมีน้ำหนักรวมรถยนต์เนี่ยประมาณ27 ตันครึ่งนะครับแล่นผ่านสะพานไม้ชั่วคราวซึ่งโจทก์เนี่ยมีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาและได้ติดป้ายนะครับห้ามรถที่มีน้ำหนักบรรทุกเกินกว่า10 ตันนะครับแล่นผ่านไว้แล้วทั้งนี้โดยจงใจหรือโดยประมาทเลินเล่อนะครับใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้สะพานไม้ชั่วคราวยุบพังชำรุดใช้การไม่ได้นะครับเป็นคำฟ้องที่แสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาแล้วที่โจทก์บรรยายฟ้องต่อไปด้วยว่าการกระทำของจำเลยนะครับเป็นการละเมิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 421 437 นั้นเป็นการบรรยายฟ้องเนี่ยให้ชัดยิ่งขึ้นอีกนะครับว่าจำเลยนะครับในฐานะเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันเกิดเหตุจะต้องรับผิดต่อโจทก์ตามมาตรา 437 นะครับและการฟ้องให้จำเลยรับผิดตามมาตรา 437 เช่นนี้ไม่จำเป็นต้องระบุชื่อผู้ขับรถยนต์นะครับว่าเป็นใครก็ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 172 แล้วนะครับตามคำให้การของจำเลยและจำเลยร่วมเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธหรือต่อสู้ว่าจำเลยนะครับไม่ใช่เจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันเกิดเหตุนะครับคดีเนี่ยจึงไม่มีประเด็นต้องวินิจฉัยว่าขณะเกิดเหตุละเมิดเนี่ยจำเลยได้อยู่หรือนั่งมาในรถยนต์คันเกิดเหตุหรือไม่นะครับจำเลยร่วมนะครับไม่ได้ยกข้อต่อสู้ว่าไม่ต้องรับผิดเพราะจำเลยเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกรมธรรม์ประกันภัยข้อ 2.10 นะครับให้เป็นประเด็นไว้อย่างชัดแจ้งจึงไม่มีประเด็นนะครับที่ศาลเนี่ยจะต้องวินิจฉัยในข้อนี้การใช้รถยนต์นะครับในทางที่ผิดกฎหมายที่จำเลยร่วมเนี่ยไม่ต้องรับผิดตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยนั้นมีความหมายว่าเป็นการใช้รถยนต์นะครับเพื่อประโยชน์ในการกระทำความผิดต่อกฎหมายโดยตรงนะครับเช่นใช้รถยนต์เนี่ยเป็นพาหนะไปปล้นนะครับหรือจงใจบรรทุกของหนีภาษีเป็นต้นแต่การใช้โดยผู้ขับขี่นะครับไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกยังเรียกไม่ได้ว่าใช้รถยนต์เนี่ยในทางที่ผิดกฎหมายนะครับจำเลยร่วมเนี่ยจึงไม่พ้นความรับผิดคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องว่าอย่างนี้นะครับว่าโจทก์นะครับมีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลรักษาสะพานไม้ซึ่งได้ติดตั้งป้ายแสดงไว้ว่าห้ามรถยนต์เนี่ยที่มีน้ำหนักบรรทุกเกิน10 ตันแล่นผ่านนะครับจำเลยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกมีลูกจ้างนะครับเป็นผู้ควบคุมขับขี่ได้บรรทุกข้าวนะครับมีน้ำหนักรวมทั้งน้ำหนักรถยนต์เนี่ยประมาณ27 ตันครึ่งนะครับแล่นผ่านโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่เกิดแต่ความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้สะพานไม้นั้นเนี่ยยุบพังต้องเสียค่าซ่อมมานะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 421 437 ขอบังคับให้จำเลยนะครับใช้ค่าเสียหายและดอกเบี้ยแก่โจทก์คดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยให้การว่ารถจำเลยเนี่ยขณะเกิดเหตุนะครับหนักไม่เกิน10 ตันคนขับรถเนี่ยนะครับมิใช่ลูกจ้างของจำเลยและมิได้จงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับโจทก์เนี่ยมิได้ระบุชื่อคนขับรถคันเกิดเหตุนะครับฟ้องโจทก์เคลือบคลุมด้วยข้อหาขัดกันนะครับไม่ทราบว่าโจทก์เนี่ยกล่าวหาคนขับรถคันเกิดเหตุเนี่ยกระทำโดยจงใจหรือประมาทนะครับจึงไม่แจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาขอให้ยกฟ้องนะครับศาลชั้นต้นนะครับสั่งให้บริษัทรสพ.ประกันภัยจำกัดนะครับผู้รับประกันภัยรถคันเกิดเหตุเนี่ยเข้าเป็นจำเลยร่วมนะครับตามคำขอของจำเลยคดีนี้ครับจำเลยร่วมนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัย นะครับยื่นคำคัดค้านทำนองคำให้การว่าจำเลยนะครับไม่ปฏิบัติตามกรมธรรม์และกฎหมายนะครับคือเมื่อเกิดเหตุวินาศภัยนะครับจำเลยเนี่ยมิได้แจ้งเหตุนะครับคนขับรถยนต์ของจำเลยเนี่ยไม่มีใบอนุญาตให้ขับขี่รถยนต์นะครับจำเลยเนี่ยใช้รถในทางที่ผิดกฎหมายจำเลยร่วมนะครับไม่ต้องรับผิดขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษานะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ยให้แก่โจทก์นะครับคดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านตัดสินออกมาเลยนะครับจำเลยร่วมนะครับซึ่งเป็นบริษัทรสพเนี่ยนะครับซึ่งรับประกันภัยรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยร่วมเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านพิจารณาแล้วเนี่ยพิพากษายืนนะครับจำเลยร่วมเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยร่วมเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านวินิจฉัยว่าคดีนะครับมีปัญหาตามฎีกาข้อแรกคือคำฟ้องของโจทก์นะครับเคลือบคลุมหรือไม่โจทก์บรรยายฟ้องในข้อหนึ่งเนี่ยแจ้งให้ทราบว่าโจทก์เนี่ยมีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลรักษาสะพานไม้ชั่วคราวนะครับที่เกิดกรณีพิพาทคดีนี้ครับและสะพานนี้ได้ติดป้ายห้ามรถที่มีน้ำหนักเกิน10 ตันเนี่ยแล่นผ่านนะครับในฟ้องข้อ2เนี่ยโจทก์อ้างว่าจำเลยนะครับเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุนะครับมีลูกจ้างเนี่ยเป็นผู้ขับขี่และกล่าวหาว่ารถยนต์คันดังกล่าวนะครับบรรทุกเนี่ยมีน้ำหนักรวมทั้งรถยนต์เนี่ยประมาณ27 ตันครึ่งแล่นผ่านสะพานเนี่ยโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับใช้สิทธิ์เนี่ยซึ่งมีแต่เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นเป็นการแสดงที่เป็นผลให้สะพานยุบพังชำรุดใช้การไม่ได้นะครับเห็นว่าคำฟ้องดังกล่าวเนี่ยได้แสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาแล้วที่โจทก์บรรยายฟ้องต่อไปในข้อ3ว่าการกระทำของจำเลยนะครับเป็นการละเมิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา420 421 437นะครับทำให้โจทก์เสียหายนั้นเห็นว่าเป็นการบรรยายฟ้องนะครับให้เห็นชัดยิ่งขึ้นอีกว่าลูกจ้างของจำเลยนะครับได้กระทำละเมิดต่อโจทก์นะครับตามมาตรา420 มาตรา421 จำเลยนะครับในฐานะเจ้าของผู้ครอบครองรถยนต์คันเกิดเหตุเนี่ยจะต้องรับผิดต่อโจทก์นะครับตามมาตรา437นะครับและการฟ้องให้จำเลยรับผิดเนี่ยตามมาตรา437 เช่นนี้ไม่จำต้องระบุชื่อผู้ขับขี่รถยนต์ว่าเป็นใครนะครับจึงเป็นคำฟ้องที่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 172 นะครับและตามคำให้การของจำเลยและจำเลยร่วมไม่ได้ปฏิเสธหรือต่อสู้ว่าจำเลยนะครับไม่ใช่เจ้าของและผู้ครอบครองรถยนต์คันเกิดเหตุนะครับคดีนะครับจึงไม่มีประเด็นต้องวินิจฉัยว่าขณะเกิดเหตุละเมิดนะครับจำเลยเนี่ยได้อยู่หรือนำมาในรถคันเกิดเหตุหรือไม่นะครับคดีเนี่ยครับจำเลยร่วมเนี่ยฎีกาว่าจำเลยร่วมนะครับไม่ต้องรับผิดเพราะจำเลยเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกรมธรรม์ประกันภัยข้อ 2.10 นั้นนะครับปรากฏว่าจำเลยร่วมนะครับอ้างเหตุที่ไม่ต้องรับผิดเนี่ย3ประการเท่านั้นนะครับคือประการที่1นะครับอ้างว่าเมื่อเกิดเหตุวินาศภัยแล้วเนี่ยจำเลยนะครับไม่แจ้งเหตุนะครับประการที่2เนี่ยคนขับรถยนต์ของจำเลยเนี่ยไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์นะครับและประการที่3เนี่ยจำเลยเนี่ยใช้รถในทางที่ผิดเมื่อจำเลยร่วมนะครับไม่ได้ยกข้อกำหนดตามกรมธรรม์ประกันภัยข้อ 2.10 เป็นประเด็นข้อต่อสู้ไว้อย่างชัดแจ้งนะครับจึงไม่มีประเด็นนะครับที่ศาลเนี่ยจะต้องวินิจฉัยในข้อนี้ที่ศาลอุทธรณ์นะครับไม่รับวินิจฉัยให้เนี่ยชอบแล้วที่จำเลยร่วมฎีกาต่อไปว่าจำเลยร่วมนะครับไม่ต้องรับผิดเพราะจำเลยเนี่ยนะครับใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยนั้นเห็นว่าข้อกำหนดดังกล่าวนะครับมีความหมายว่าเป็นการใช้รถเพื่อประโยชน์ในการกระทำความผิดต่อกฎหมายโดยตรงเช่นใช้รถนะครับเป็นพาหนะไปปล้นหรือจงใจบรรทุกของหนีภาษีเป็นต้นนะครับแต่การใช้รถยนต์เนี่ยโดยผู้ขับขี่จงใจหรือประมาทไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับเช่นนี้ยังเรียกไม่ได้ว่าใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยจำเลยร่วมนะครับไม่พ้นความรับผิดพิพากษายืนนะครับดังนั้นเนี่ยจำเลยร่วมนะครับจะมาปฏิเสธความรับผิดอ้างว่าผิดเงื่อนไขและข้อยกเว้นในกรมธรรม์เนี่ยหาได้ไหมนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 904/2527 นะครับก็วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่า คดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าหรือในบางครั้งนะครับท่านเนี่ยเรียกร้องไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะชดใช้เนี่ยค่าสินไหมให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับอยากให้ท่านเนี่ยนะครับในฐานะผู้เสียหายนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเพื่อเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเราเนี่ยขับรถไปชนเขานะครับแล้วเราเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ